มาแล้วมาแล้วหนูน้อยอ้าวตะกร้าใบเท่านี้เหรอ ไม่ได้ตะกร้าใบใหญ่ไปเหรอ
ไม่ได้ไป
อ้าวแล้วทำไมไม่เอาไปอ่ะอุ้ยลูก หนู
ตามตาเสียสอง
โอ้เข้าบ้านลูกเข้าบ้านเข้าบ้าน อร่อยใหญ่เลยอร่อยใหญ่เลยเคยได้กินหรือเปล่า ฮะ เคยได้กินอาหารแบบนี้หรือเปล่าลูก อร่อยใหญ่เลย อร่อยใหญ่เลยแม่จะหาซื้ออาหารเปียกมาให้อีกนะลูกนะอาหารเปียกแมวเด็กมาให้อีกนะ นี่เขาบอกเขาได้ยินเสียงอะไรเขามองนะไอ้เจ้าตัวใหญ่เนี่ย เนี่ยพี่น้องกันนะคะจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะคะ พอเขาได้ยินเสียงแล้วเขามองมองใหญ่เลย เขาคงใช้ระบบหูฟังเอานะคะ คิดว่าน่าจะมองไม่เห็นและตาเขาเนี่ย กินใหญ่เลยลูก น้องเดินทางมา วันที่ห้ามีนาคม สองห้าหกแปดนะคะเวลาบ่ายโมงกว่าๆนะคะ เดินมาถึงเอ่อเดินทางมาถึงจากสุพรรณมาขอนแก่นนะคะ เป็นสาวขอนแก่นยังไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมียเดี๋ยวแม่ยังว่าจะดูนะตัวเล็กกินเก่งมากกินเก่งมากๆเลย กินเก่งจริงๆเลยลูก กินเก่งทั้งคู่เลยนะคะน้องกินได้แบบนี้ก็ดีใจอันนี้มาให้อยู่ห้องนี้นะคะ วันนี้จะมีวิเศษนอนอยู่ ห้องนี้จะจะไม่ร้อนนะคะ จะไม่ร้อนมาก ไม่อิ่มไม่อิ่ม <laughs> พอดีเอากระบะทรายเข้ามาเขาก็เลยหันมามองกระบะทราย <laughs> กินใหญ่เลย อร่อยใหญ่เลย <laughs> เอ็นดูจังเลยลูก ลายเปอะนะคะทั้งคู่เลย ลายเปอะ นี่ ทั้งคู่เลย ดูแล้วน่าจะเป็นผู้หญิงนะ อืม กินกันอร่อยอร่อยเลยห้องนี้ก็มี หนึ่งชั้นสองชั้น สามชั้นนะคะปูไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้วปูแผ่นซับไว้เพราะอากาศร้อนเลยไม่อยากเอาผ้าเข้ามา อิ่มไหมยังลูก กอย่ากอย่าอันนี้กอย่าอันนี้กอไผ่ <laughs> กอย่ากอไผ่ กอย่ากอไผ่เหรอ ฮะ ดมใหญ่เลย หนูน้อย กินใหญ่เลยเหรอลูก อืม แข็งแรงแบบนี้พรุ่งนี้เราไปหาหมอกันเลยดีกว่าเนาะให้คุณหมอรีบตรวจหนูเลยเลยดีกว่า ให้คุณหมอรีบตรวจหนูเลยดีกว่านะ ตัวยังน้อยอยู่เลยน่าจะถึงสองเดือนหรือยังก็ไม่รู้น่าจะยังไม่ถึงนะคะตัวน้อยมากตัวเล็กมาก ตัวเล็กมากๆเลยมีกระบะทรายลูกอันนี้คือกระบะทรายนั่นแหละ อ่าอ่าเข้ากระบะทรายเป็นไหม เข้าเป็นไหมลูก อ่านี่เขาเรียกว่ากระบะทราย ไม่ได้กินลูกกินไม่ได้นะนี่เป็นกระบะทรายนะลูก เป็นกระบะทรายนะ เข้าเป็นไหม ไว้ให้พวกหนูอื้อฉี่กันไงลูกทำเป็นไหม ไหนดูซิจะทำเป็นไหมอ้าวไม่เป็นยังไม่ยังไม่เข้า เดินสำรวจก่อน เดินสำรวจดูเฉยๆ คนนี้เขากินยังไม่อิ่ม ก็ไผ่กินยังไม่อิ่ม ไปกินต่ออีกโอ้ยหิวจัด หิวมาก หิวมากๆเลย อืม ไปไหนต่อลูกไปไหน ไปไหนต่อ หืม เดี๋ยวไว้แม่หยอดตาให้ เช็ดตาหยอดตาให้นะ <laughs> จะมากินต่ออีก <laughs> กินต่ออีกเหรอลูก ฮะ ไปไหนลูกไปไหนไหนดูซิผู้หญิงผู้ชายไหนขอดูหน่อย ผู้หญิงชัวร์ อ่ากอย่าผู้หญิงไหนดูกอไผ่สิกอไผ่ผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงทั้งคู่นะคะ น้องเป็นผู้หญิงทั้งคู่ กอย่ากอไผ่เป็นผู้หญิงทั้งคู่นะคะ แต่กอ กอย่านี่แข็งแรงมากๆเลยโอ้โหแบบดีดปิ้งๆเลยนะคะแข็งแรงมาก ตัวยังน้อยมากเลยตัวเล็กมากเลย ตัวเล็กจริงๆ ไกลแค่ไหนเราก็ได้เจอกันนะลูกนะ อยู่ไกลแค่ไหนเราก็ได้เจอกัน โชคชะตาได้อยู่ด้วยกัน แต่งตัวแล้ว หิวมากไง เดินทางไกลและหิวมาก แต่งตัวได้ด้วยเก่งมากๆเลย หิวมาก ดูมีหล่นนะ เก็บเก็บกินที่พื้นอีก เจ้ากอไผ่ เก็บกินที่พื้นอีก เอ๊ะ มาทางนี้หน่อยลูก มาโชว์หน่อยเร็ว มาโชว์หน้าตาสวยๆหน่อยเร็ว มา มากอย่า กอย่าเอ้ย มา มาลูกมา มาทางนี้ กอย่า เอ๊ะ มานี่มา ไหนดูซิมองเห็นหรือเปล่า มองเห็นหรือเปล่า ปรับตัวได้ไวจังเลยเราเนี่ยฮะ แต่งตัวแล้วด้วย คงรู้มั้งว่าอยู่สุขสบายแล้วเนี่ย <laughs> คงรู้แล้วเนี่ยว่าสุขสบายแล้ว ปลอดภัยแล้ว <laughs> ก็ไผ่แหละลูก ก็ไผ่อ่ะ ก็ไผ่ก็กินอย่างเดียว กินอย่างเดียวเลยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น หิว หิวมาก หิวมากๆเลย <laughs> โอ้ กินกันหมดคนละครึ่งชอง ครึ่งซองน่าจะได้นะคะ เนี่ย กินกันหมดครึ่งซองเดี๋ยวให้กินกินอีกรอบหนึ่ง หมดครึ่งซองน่าจะได้ แล้วคราวหลังต้องแกะซองหนึ่ง ซองหนึ่งแล้วแบ่ง แบ่งครึ่งเอานะลูกนะ ยังเล็กอยู่กินได้ไม่ไม่เยอะมาก แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เก่งมากเลย สบายใจแล้ว ถึงบ้านปลอดภัยแล้วนะคะ พ่อแม่ไม่ต้องห่วงแล้วนะ ถึงบ้านแล้ว